สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาในซีรีส์ของการเข้าใจเรื่องระบบความปลอดภัยของการ ชาร์จรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งปกติเวลาเราจะติดตั้งตัว Home Charger นะครับ ช่างก็จะมาติดตัวที่เราเรียกกันว่าตัว RCD เนี่ยครับ ก็คือตัว RCD เนี่ยก็จะเป็นลักษณะหน้าตาคล้ายๆอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นเบรกคล้ายๆหน้าตาคล้ายๆเบรกเกอร์นะครับ แต่หน้าที่ของมันอ่ะก็จะ ต่างจากเบรกเกอร์ตรงที่ว่ามันมีคุณสมบัติที่สามารถตรวจสอบการรั่วไหลของกระแสไฟฟ้านะครับ ในกรณีที่ มี การที่กระแสไฟฟ้ารั่วแล้วเราไปจับโดนนะครับ แล้วก็มันก็จะทำการตัดการทำงานตัดการจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับทำให้เราปลอดภัยจากการโดนไฟดูดนะครับ ซึ่งวิธีสังเกตแบบ ชาวบ้านของเรานะครับ ก็คือว่าปกติเบรกเกอร์เนี่ยมันจะไม่มีปุ่ม test แบบนี้ แต่ถ้าเกิด RCD เนี่ยมันจะมีปุ่ม test แบบนี้มา ซึ่งเวลาเบรกเกอร์ on อย่างนี้นะ ถ้าเรากดปุ่ม test เนี่ย ตัว RCD มันจะตัดลงนะครับ ก็คือว่ามันเป็นการจำลองการที่ไฟรั่วนะครับดังนั้นเนี่ยตัว RCD เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยพื้นฐานที่เราจะต้องติดตั้งในกรณีที่เรา ใช้ไฟฟ้าในการชาร์จรถนะครับ แล้วก็รวมถึงการใช้ไฟฟ้าในบ้านที่ที่มีจุดที่มีความเสี่ยงในการรั่วไหล แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยของของการใช้ไฟฟ้าในบ้านเรานะครับ ตัวนี้ก็คือ RCD ซึ่งวันนี้ที่ผมจะมา แนะนำในวันนี้ก็คือว่าเราจะมาลองสร้างอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่คล้ายๆกับตัว RCD นะครับ เลียนแบบในการทำงานของ RCD เพื่อให้เรา เข้าใจถึงหลักการทำงานของ RCD นะครับ แล้วก็ สามารถ ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมี อุปกรณ์หลายชิ้น อยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งชิ้นแรกเนี่ย ก็คือจะเป็น จะเป็นตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ นะครับ ก็คือตัวนี้ผมใช้ตัว Arduino Mega นะครับ ซึ่งซึ่งก็จะมี shield ที่ผมใส่มาเพื่อที่จะต่อพอร์ตต่างๆ อันนี้ผมก็ต่อ Arduino เนี่ยกับตัวจอให้เราเห็น เอ่อเวลามันมีการแสดงผลออกมานะครับ เราก็จะได้เห็นว่า ค่าต่างๆในการที่ที่กระแสไฟฟ้าที่วิ่งอยู่ในระบบมันเป็นเท่าไหร่นะครับ ส่วนที่สองเนี่ยผมจะมี ส่วนที่เป็น ตัวนี้ตัวสีสีเดี๋ยวมันจะมากันหลายชนิดเลย สี ฟ้าฟ้าเขียวๆเนี่ยนะครับไอ้ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวการวัดค่ากระแสไฟฟ้าในระบบนะครับ ซึ่งผมก็จะมาต่อ เข้ากับตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์อันนี้นะครับ ตัวนี้ต่อเป็น serial นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นตัวรีเลย์ซึ่งผมมาจำลองการ การทำงานของเบรกเกอร์นะครับ ในการที่จะจ่ายไฟนะครับ ซึ่งรีเลย์นี้เดี๋ยวผมต่อเข้าที่ ตรงนี้ นะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยผมก็จะจัมไฟ จากไฟบ้านเนี่ยนะครับ ก็คือจัมเข้ามาอย่างนี้เลยนะฮะก็คือ มี neutral มี มีลายเข้ามาแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ เดี๋ยวผมจะจัดเรียงให้มันเรียบร้อยนิดนึง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็จะคือเป็นหลอด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เพื่อที่จะให้เห็นการทำงานของตัว แอล ซี เอ่อ ของตัว ตัวไฟบ้านนะครับ ก็คือจำลองการทำงาน ถ้าเกิดไฟติดก็แปลว่ากระแสไฟจ่ายนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมทำมาก็คือว่า ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เราจะใช้ในการวัดโหลดนะครับ ว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมันวิ่งผ่านเท่าไหร่ โดย ครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะทดสอบการวัดกระแสไฟฟ้าปกติดูก่อนนะครับ ก็ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาทำการ ทดสอบการทำงานแบบ RCD กันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จ่ายไฟเข้ากับระบบเรียบร้อยนะครับ ก็คือ ตอนนี้มีไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้ามาสอง สองทางนะครับ ก็คือเส้นแรกก็คือเส้นนี้ ก็คือจะต่อกับไฟบ้านเข้ามา ส่วนเส้นนี้ก็คือเป็น สองร้อยยี่สิบ เพื่อที่จะจ่ายเข้าตัว ตัวเอ่อตัว มิเตอร์ในการวัดกระแสนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมวัดกระแสที่ ที่ตัว ตัวอุปกรณ์เส้นนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็น เป็นตัวคล้ายๆอย่างนี้ ก็เป็นตัวที่จ่ายไฟให้กับตัว Arduino เนี่ยนะครับ ก็คือตอนนี้ผมจ่ายอยู่ที่ เจ็ด โวลต์นะครับ มันก็จะวัดได้ วัดได้ที่ เอ่อ ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ กระแสตอนนี้ก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดสอง แอมป์นะครับ แล้วก็โวลต์ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อย ยี่สิบเก้า โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองลองปรับ โวลต์เพิ่มนะครับ ซึ่งเดี๋ยวกระแสตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมปรับเป็น เก้า โวลต์ เนี่ยนะฮะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดสองสี่ แอมป์แล้ว นะครับ ก็ตรงนี้ก็คือเป็นการวัดการทำงานของตัว ตัว แอมมิเตอร์นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ จริงๆเขาเรียก power meter นะครับ ก็คือวัด ทั้งกระแสแรงดันแล้วก็ power ที่วิ่งผ่าน ตัวเส้นนี้นะครับ ตอนนี้ตัว Arduino นะครับ ก็ทำหน้าที่ อ่านค่าจาก จากตัวมิเตอร์ตัวนี้นะครับ ผ่านทาง UART ที่เป็น UART สามนะครับ อ่านค่าเข้าไป แล้วก็ทำการแสดงผลออกมาที่ที่จอตัว แอล ซี ดี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้รีเลย์เนี่ยจริงๆเราจะยังไม่ได้สนใจรีเลย์ยังผมยังไม่ได้ให้มันทำงานอะไรนะครับ เดี๋ยว ในขั้นตอนถัดไปที่เราจะทำกันเนี่ยก็คือว่าเราจะทำการ ทดสอบการทำงานแบบ RCD นะครับว่า RCD ทำงานยังไง โดยหลักการของ RCD เนี่ยครับ RCD ก็คือวิธีการของ RCD เขาคือวัดอย่างนี้ครับคือเขาก็จะวัดกระแสที่วิ่งสีสีน้ำตาลเนี่ยนะก็คือแสไฟที่วิ่งออกนะครับแล้วก็วิ่งไปผ่าน โหลดที่เราใช้งานแล้วก็วิ่งกลับมาเนี่ย คือขาไปขากลับเนี่ยมันควรจะต้องเท่ากันเช่นตอนนี้มันอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง แอมป์ใช่ไหมครับขาไปเนี่ย ศูนย์จุดสอง แอมป์ขากลับก็ควรจะต้อง ศูนย์จุดสอง แอมป์ นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเท่ากันเนี่ยผลรวมมันจะต้องเป็นศูนย์นะครับก็คือว่าวิธีการก็คือว่าเราเราจะลอง clamp มิเตอร์ควบสองเส้นแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าพอเรา เอ่อ clamp ตัวมิเอ่อตัวตัวแอมมิเตอร์เนี่ย ตัวคอยตัวนี้เข้าสองเส้นแบบนี้จะเห็นว่าผลรวมมันจะเป็นศูนย์นะครับก็คืออันนี้คือเป็นสภาพปกติที่มันควรจะต้องเป็นนะครับก็คือว่าจะไม่มีไฟรั่วออกไปในระบบซึ่งตอนนี้ ตัวรีเลย์ผมมาทำงานและก็คือว่า ตอนนี้โปรแกรมที่ Arduino มัน ถูกโปรแกรมเอาไว้ก็คือว่าจะวัดกระแสขาไปขากลับว่าถ้าเกิดผลรวมเป็นศูนย์เนี่ยมันจะจ่ายไฟปกติ นะครับอันนี้ก็คือก็จะเห็นว่าตัวรีเลย์จ่ายไฟตัวไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ที่ที่ตัวนี้นะครับ ตัวหลอดเนี่ยนะครับมันก็จะติดปกติแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ มีกระแส ความต่างขาไปขากลับเนี่ยความต่างเกิน ศูนย์จุดศูนย์สอง แอมป์นะครับก็คือยี่สิบมิลลิแอมป์เนี่ยปุ๊บเนี่ยการทำงานของรีเลย์เนี่ยมันก็จะตัด นะครับทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาต set up อุปกรณ์เพิ่มเติมเพื่อที่จะทดสอบโอเคเราจ่ายไฟเข้าระบบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ทีนี้อุปกรณ์ที่เรา จะเอามาใช้ในการทดสอบตัวการรั่วไหลนะครับแบบที่ปลอดภัยก็คือมันจะมีอุปกรณ์แบบนี้นะครับก็คือมันเป็น socket tester นะครับ ตัว socket tester เนี่ยมีเอาไว้ทำอะไรนะครับก็คือมีเอาไว้ในการทดสอบ เอ่อลักษณะของตัว อุปกรณ์ภายในของเรานะครับก็คือทดสอบอะไรก็คือว่ามันจะมีมี ground นะครับ ground neutral แล้วก็มี line นะครับซึ่งตัวเนี้ย ตัว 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 tester ตัวนี้มันก็จะบอกว่าเวลาเราไปในที่ต่างๆที่มันมีซ็อกเก็ตอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราจะไปชาร์จด้วยตัว Emergency Charge แล้วเราอยากรู้ว่า ตัวสายเนี้ยมันต่อถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็มันมีการเเดินสาย ground เรียบร้อยหรือเปล่าเราก็จะพกตัวนี้ไปนะครับแล้วเราก็เสียบเข้าไป มันจะกลับหัวนิดนึงนะครับก็จริงๆมันก็อันเนี้ยก็จะเห็นว่า ถ้ามันขึ้นแดงหนึ่ง หนึ่งจุดอย่างเงี้ยนะฮะก็แปลว่าสายกาวเนี่ยไม่มี อ๋อ ผมรู้แล้ว ก็คือเดี๋ยวผมขออนุญาตไป set up ใหม่แป๊บนึงครับเดี๋ยวกลับมา โอเคผมจะลอง test อุปกรณ์ตัว ตัว socket tester นี้นะครับก็คือว่า พอหลังจากเราเปิดเนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้มันขึ้นสี สีแดงแล้วกันเรียกว่าจอเนี่ยเป็นสีแดงสีแดงหนึ่งจุดนะครับหนึ่งจุดมันบอกว่าสายกาวไม่มีซึ่งตอนแรกผมเข้าใจว่าไอตัวปลั๊กพ่วงผมเนี่ยตัวนี้มีสายกาวแต่จริงๆนะที่หัวมันอะมีแค่สองเส้นมันไม่มีสายกาวดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเอาตัวนี้มาเพิ่มนะครับตัวนี้ที่ผมเดินเอาไว้อันนี้จะมีสายกาวเรียบร้อยแต่มันก็จะมีตัว ตัว RCD ในตัวเหมือนกันเดี๋ยวผมจะต้องลอง test ไปพร้อมกันว่าถ้าเกิด test แล้ว RCD ตัวไหนมันจะตัดก่อนกันนะครับก็เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมก็เอาตัว อันนี้ แล้วก็มาต่อตัว RCD อันนี้ซึ่งเดี๋ยวมันจะต้องขึ้นสีเขียวนะครับการที่มันขึ้นสีเขียวก็หมายความว่าสายทั้งสามเส้นเนี่ย ต่อถูกตำแหน่งนะครับเพราะว่าบางบางปลั๊กบางอันเนี่ยมันจะชอบสลับกันระหว่างสาย ground กับ neutral ซึ่งอันเนี้ยพอขึ้นสีเขียวเนี่ยก็คือถูกตำแหน่งนะครับแล้วก็ อีกอันนึงก็คือว่ามันจะมีตัวปุ่มเนี่ยครับก็คือเป็นปุ่มปุ่ม test นะครับก็คือเวลาเรากดเนี่ยมันจะทำเสมือนว่ามีไฟรั่วนะครับที่อยู่ที่สามสิบมิลลิแอมซึ่งในโปรแกรมผมเนี่ยยี่สิบมิลลิแอมเนี่ยผมจะให้ตัวหลอด แอล อี ดี อันนี้ผมตัดดังนั้นเนี่ย ถ้าผมกด test เนี่ยก็คือตัวหลอดมันน่าจะตัดก่อนแล้วก็ตัวเบรกเกอร์เนี่ยก็น่าจะตัดรวมไปถึงเบรกเกอร์ main breaker ด้วยนะครับมีสามจุดซึ่งอยู่ที่ว่าอุปกรณ์ไหนตั้งค่าไว้น้อยกว่าแล้วก็เร็วกว่านะครับซึ่งเข้าใจว่าตัวนี้น่าจะตัดก่อนนะครับเดี๋ยวเราลองไปพร้อมกันนะครับก็มาเช็คอุปกรณ์ก่อนทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัว Arduino นะครับก็วัดไฟเนี่ยนะครับจากตัวไอ้ Energy Metering เนี่ยนะครับก็วัดไฟ ที่จ่ายให้กับตัวอันนี้ ตัว socket meter เอ่อ socket tester นี่นะครับก็คือตอนนี้เราวัดเป็น คอมทั้งสองเส้นนะครับก็คือ ground กับ neutral นะครับตอนนี้วัดได้ศูนย์แอมป์นะครับสิ่งที่เรากำลัง test กันก็คือว่าหลังจากที่เรากดตรงนี้มันจะมีไฟรั่วที่สามสิบมิลลิแอมป์สามสิบมิลลิแอมป์เนี่ยมันจะเกินค่าที่ผมตั้งเอาไว้นะครับที่ยี่สิบดังนั้นเนี่ยถ้าค่า current นี้เป็นยี่สิบปุ๊บเนี่ยมันจะสั่งให้ เหมือนตัดเบรกเกอร์ตัวนี้จำลองว่าเป็นเบรกเกอร์นะครับตัดเบรกเกอร์ก็คือตัดไฟตรงนี้ออกดังนั้นเนี่ยไฟตรงนี้ก็เหมือนกับถ้าเกิดเราเป็นตัว charger นะครับก็คือชาร์จอยู่แล้วเกิดมีไฟรั่วไฟรั่วสามสิบมิลลิแอมป์เนี่ยตัวนี้มันจะต้องตัดเพื่อหยุดการกระจายกระแสไฟฟ้าเพื่อให้เราปลอดภัยจากการถูกไฟฟ้าดูดนะครับโอเคเราทวนกันเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลองกดตัว RCD Tester กันนะครับ กดแล้วนะครับนี่จะเห็นว่า ตัวเบรกเกอร์ตัดก่อน นะครับ ทำยังไงดี เดี๋ยวผมต้อง เปลี่ยนปลั๊กพ่วงนะครับ เอาอันที่ไม่มี RCD มาใช้ก่อนนะครับ สักครู่เดี๋ยวกลับมา กลับมาแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ไปลองเปลี่ยนปลั๊กมาหลายอันมากนะครับ ก็คือว่าคือไฟบ้านผมเนี่ยมันมีปลั๊ก บางอันที่มันผ่าน RCD อยู่นะครับ พอผมกด test ปุ๊บเนี่ยมันตัดไฟในบ้านด้วยแล้วก็ตัวนี้ตัดหมดเลยเนี่ยก็เลย test ไม่ได้ก็เลยต้องไปหาปลั๊กบางปลั๊กที่ ที่มันเอ่อไม่ไม่มี RCD นะครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่ผมเจอคือว่าปลั๊กบางจุดในบ้านผมเนี่ยที่เดินเองเนี่ยคือมันสลับขั้วระหว่าง L กับ N เนี่ยนะครับพอมันสลับปุ๊บไอ้ตัวนี้มันก็ไม่ทำงานนะพอมันขึ้นสีแดงเนี่ยพอกดมันไม่ทำงานดังนั้นเนี่ย ก็เลยเอ่อใช้เวลาไปสักพักหนึ่งในที่สุดตอนนี้ก็ได้จุดปลั๊กที่สามารถ เอ่อเรียกว่าอะไร test ได้แล้วนะครับงั้นเราก็กลับมา test กันนะครับ ก็คือตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ก็อ่านค่ามาจาก Energy Energy Meter ตัวนี้นะครับ ผ่านทางสายนี้นะครับ ก็คือเป็นสายเอ่อ serial นะครับ ก็คือ ยู อาร์ สาม ที่อ่านมานะครับ แล้วก็ส่งผลมาที่ตรงนี้ก็คือตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบหก โวลต์ แล้วก็กระแสเนี่ยนะครับ ขาไปขากลับทั้งทั้ง line แล้วก็ neutral เนี่ยเอ่อศูนย์ก็คือไม่มีไฟรั่วนะครับ แล้วก็ตัวการจ่ายไฟของตัว แอล อี ดี ตัวนี้ก็คือจ่ายไฟเข้า เอ่อเข้าโหลดเนี่ยก็ปกติ ก็คืออันนี้สมมุติว่าเปรียบเสมือนของตัว charger ของเราแล้วกันนะครับ ถ้ามันติดก็แปลว่า charger ได้รับการจ่ายไฟ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ test โดยการกดตัวปุ่มนี้นะครับ tester ตัวนี้ให้มีไฟรั่วอยู่ที่ สามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ สิ่งที่คาดหวังก็คือว่าพอ สามสิบ มิลลิแอมป์เนี่ยตัวนี้ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์มันวัดได้ว่ากระแสที่รั่วเนี่ยเกิน ยี่สิบ มิลลิแอมป์มันจะสั่งตัด สั่งตัดคือตัดอะไร มันจะตัดไฟตัวนี้ครับ ตัดตัวนี้ก็คือจะหยุดจ่ายไฟตัวนี้ แล้วก็สิ่งที่ผมโปรแกรมไว้ผมไม่ได้ให้มันตัดแล้วตัดเลยก็ พอมันตัดเสร็จอีกสักพักเดี๋ยวมันก็จะเปิดกลับมาใหม่เพื่อมาวัดใหม่นะครับ โอเคเรามาลองกันนะฮะ โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะกดตัวนี้นะฮะกดค้างไว้นะครับเนี่ยครับพอมันขึ้นสีแดงปุ๊บ นี่อันนี้ตัดแล้วนะฮะสีไฟไม่มีแล้วอ่ะเนี่ยสักพักมันก็จะขึ้นมาเดี๋ยวผมลองกดอีกทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยสาม สามสิบแปดมิลลิแอมป์นะครับพอสามสิบแปดมิลลิแอมป์ปุ๊บรีเลย์หรือว่าเบรกเกอร์ตัวนี้มันก็จะตัดไฟจ่ายเข้าระบบนะครับ ก็จะเห็นว่ามัน ก็จะทำงานเป็นลักษณะแบบนี้นะครับการจำลองของมันก็คือว่า เวลาเรากดปุ่มนี้มันจะจำลองว่ามันมีไฟรั่วระหว่างตัว L กับ N อยู่นะครับดังนั้นเนี้ยกระแสไฟที่จ่ายเข้าไปเนี่ย จ่ายเข้าไป ยี่สิบมิลลิแอมป์เนี่ยนะครับจริงๆจำจำไม่ได้ยี่สิบกว่ามิลลิแอมป์ที่ตอนแรกเราวัดขากลับเนี่ยมันกลับไม่ถึงนะครับดังนั้นเนี่ยมันมีมันมีการรั่วไหลอยู่ที่สามสิบมิลลิแอมป์พอถ้าเกิดมันพบการรั่วไหลเนี่ยมันก็เลยทำการ สั่งให้รีเลย์นะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นบ้านเราก็เป็นเบรกเกอร์ตัดไฟนะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าโอเคกด นี่นะฮะสามสิบเก้า มิลลิแอมป์แล้วก็ตัวรีเลย์ก็จะตัดก็จะได้ยินเสียงแล้วไฟตัวนี้ก็จะดับไปโอเคก็พอเห็นภาพนะครับสำหรับวันนี้ การทำงานทั้งหมดของตัว RCD เราก็จะเข้าใจหลักการทำงานแล้วดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการทดสอบทั้งหมดเนี่ยก็คือ กระแสไปเนี่ยจะต้องเท่ากับกระแสกลับนะครับแล้วก็ระบบการต่อกราวเนี่ยจะต้อง ในปลั๊กไฟจะต้องมีการต่อกราวที่สมบูรณ์นะครับไม่งั้นเนี่ย RCD มันจะทำงานไม่ได้พอมันทำงานไม่ได้เนี่ยไฟรั่วมันก็ไม่ตัดนะครับต่อให้เรามี RCD มันก็ไม่ตัดดังนั้นเนี่ยก็เลย อยาก summarize อย่างนี้ว่าการที่เรามีอุปกรณ์ที่ดีแล้วเนี่ย RCD แล้วเนี่ยเราควรจะมีการทดสอบตัว ระบบสายที่เดินมาด้วยนะครับก็แนะนำว่าไอตัวอุปกรณ์ตัวนี้ฮะ Socket Tester เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยให้เราเวลาเราไปที่ไหนเนี่ยมันก็ง่ายๆนะมันก็พกไป เนี่ยฮะมันพกไปอย่างเงี้ยฮะมีแค่นี้ เราพกไปถึงก่อนที่เราจะชาร์จนะครับ ไม่ว่า charger เราจะมีอุปกรณ์ตัดดีแค่ไหนถ้าไม่มี ground มันก็ทำงานไม่ได้เราก็เสียบเข้าไปดูก่อน ว่าปลั๊กเนี้ย มันทำงานได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันขึ้นสีเขียวแบบนี้ก็แปลว่าโอเคมันทำงานสมบูรณ์ทุกอย่างขึ้นสองจุดอย่างเงี้ยก็คือปกติอ่าเราก็มั่นใจได้ว่าไอ้ปลั๊กเนี้ยโอเคปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับที่เราจะที่เราจะชาร์จรถเราหรือว่าจะใช้งานอะไรก็แล้วแต่นะครับก็โดยรวมก็เป็นอย่างนี้นะครับสรุป ถ้าใครอยากจะเอาไปลองสร้างก็สามารถทำได้นะครับก็เดี๋ยวผมแปะโค้ดไว้ให้ของตัว Arduino นะครับแล้วก็อุปกรณ์พวกนี้ก็ไม่ไม่ได้มีราคาอะไรแต่ผมยังไงผมก็ยังแนะนำให้เออมันเกี่ยวกับชีวิตและความปลอดภัยยังไงผมก็แนะนำให้ซื้อเป็นลักษณะ RCD ที่มันเป็น commercial use มากกว่านะครับเพราะว่า เออยังไงเนี่ยพวกนี้มันผ่านมาตรฐานเอ่อเรื่องความปลอดภัยที่ทำให้ชีวิตเราปลอดภัยมากขึ้นนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอ่อยาวพอสมควรแล้วดังนั้นเนี่ยยังไงผมขอขอบคุณนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้แล้วก็ ขอให้ทุกคนใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยนะครับผมเชิด I AiMaker สวัสดีครับ